การลงพื้นที่ปราศรัยหาเสียงนะคะ และก็การขอคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนของนักการเมือง เรียกว่าก็จะมีกลเม็ดที่หลายคนงัดกันออกมาเยอะแยะมากมาย ล่าสุดที่จังหวัด songkhla คุณเจือราชสีห์ค่ะ ก็มีการงัดกลเม็ดการนำรถ3ล้อนะคะ มาใช้ในการหาเสียง ลงพื้นที่ขอคะแนนเสียงจากประชาชนแบบถึงตัวบ้านค่ะ ที่ตำบลพะวง อำเภอเมืองจังหวัด songkhla นะคะ ที่นี่เนี่ยพบว่าอยู่ในพื้นที่เขตเลือกตั้งที่1ของจังหวัด songkhla ค่ะ ถือเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีการแข่งขันกันสูง โดยตัวเต็งอย่างนายเจือราชสีห์ผู้สมัครหมายเลข1จากพรรครวมไทยสร้างชาติก็สร้างความน่าสนใจเรียกกระแสฮือฮาให้กับประชาชนที่นี่ค่ะ โดยเฉพาะการลงไปพื้นที่หมู่ 4 ในตำบลพะวง อำเภอเมืองจังหวัด songkhla โดยการจัดขบวนรถสามล้อพ่วงข้างแบบแถวยาวเหยียดแบบที่เห็นค่ะ สร้างสีสันและก็ความตื่นตาตื่นใจกับประชาชนที่นี่ โดยเฉพาะการเข้าไปในสวนยางของชาวบ้านที่ปกติรถคันใหญ่ๆจะเข้าไปยากลำบาก แต่คุณเจือราชสีห์ค่ะ ผู้สมัครที่นี่นะคะ ก็บอกว่าของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยใช้วิธีการก็คือนำรถกระบะนำหน้าไปก่อนค่ะ และก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีรถจักรยานยนต์3ล้อพ่วงข้างขับตามหลังมาเป็นแถวยาวเหยียดนะคะ โดยนายเจือราชสีห์บอกค่ะว่าภายหลังจากลงพื้นที่นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่าหลายพื้นที่หลายชุมชนหลายหมู่บ้าน ก็อาจจะมีความสะดวกเรื่องของการเดินทาง ถ้าถนนใหญ่หน่อยก็ไปง่าย แต่บางพื้นที่อย่างชุมชนไกลๆเนี่ยการจะนำรถใหญ่ๆไปก็ดูจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ จึงได้ทดลองนำรถจักรยานยนต์3ล้อพ่วงข้างค่ะ มาใช้เป็นรถแห่นะคะ แล้วก็เอาบรรดาทีมงานนะคะขนกันขึ้นรถถือป้ายไปขอคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะตามสวนยางพาราในพื้นที่ห่างไกลแบบนี้ ซึ่งชาวบ้านหรือว่าคนในชนบทนะคะ จะเรียกชุมชนแถวนี้เนี่ยก็บอกว่าเป็นพื้นที่ห่างไกลจริงๆ นักการเมืองบางคนเนี่ยแทบจะไม่เคยไปเลย แต่ว่าคุณเจือราชสีห์เนี่ยลงไปถึงนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ลงจากรถจักรยานยนต์3ล้อพ่วงข้าง ไปขอคะแนนเสียงไปพูดคุยกับชาวบ้าน คุณเจือนะคะผู้สมัครเขต1จากพรรครวมไทยสร้างชาติบอกว่าที่ผ่านมาค่ะ ก็มีการลงพื้นที่ไปในเขตตัวเมืองแล้วไปขอคะแนนเสียงรอบนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศ ลงสวนยางกันบ้างนะคะ ไปขอคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนรอบนอก ปรากฏว่าค่ะการลงพื้นที่ในครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนนะคะ มารับฟังโดยเฉพาะการเปิดเวทีปราศัยย่อย มีประชาชนให้ความสนใจมาร่วมรับฟังเวทีนี้ประมาณ 200 กว่าคนค่ะ ซึ่งนโยบายหลักๆนะคะที่ทางของคุณเจือราชสีห์พูดก็คือเรื่องของการขอคะแนนเสียงให้กับทางด้านลุงตู่หมายเลข 22 รวมถึงคะแนนของตัวเองด้วยนะคะหมายเลข 1 จากพรรครวมไทยสร้างชาติ และก็บอกว่านโยบายที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็คือการเดินหน้านะคะดูแลสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะ โดยเฉพาะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีการมอบให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อย รวมไปถึงผู้สูงอายุด้วย ซึ่งนโยบายนี้ถ้าหากว่าพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ ได้รับการคัดเลือกเข้ามา ก็จะสานต่อนโยบายนี้เพื่อดูแลประชาชนคนไทยต่อไป